สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเม้าท์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมครับใน EP ที่ 14 นี้นะครับอย่างที่เห็นในภาพกันไปเลยนะครับเราจะมาพูดถึงกิจกรรม Remote GYMBattle ศึกแย่งชิงลิซาดอนนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่สามารถให้พวกเรานักเล่นการ์ดนะครับเข้าไปร่วมสนุกกันได้แบบออนไลน์เลยนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราเข้าไปร่วมสนุกกันแล้วนะครับเรายังจะได้ลุ้นการ์ด promo ดีๆนะครับแล้วก็สุดยอดการ์ดหายากนะครับการ์ด rare แบบสุดๆนั่นก็คือ ลิซาดอน V แบบ SR นั่นเองนะครับการ์ดนี้นี่เป็นการ์ดที่หายากมูลค่าสูงมากแล้วก็เป็นการ์ดที่ limited แบบสุดๆไปเลยนะครับก่อนจะไปพูดถึงกิจกรรมกันนะครับพี่กวินอยากจะพูดถึงเจ้า ลิซาดอน V แบบ SR กันก่อนเลยนะครับลิซาดอน V แบบ SR ทำไมใครๆก็อยากจะได้ใครๆก็อยากจะมาแย่งชิงกันนะครับ เนื่องจากว่าลิซาดอนนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับในระดับโลกนะครับลิซาดอนเป็นโปเกมอนที่ได้รับความนิยม สูงมากๆเลยนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการ์ดสินค้าของหายากต่างๆของสะสมต่างๆที่เป็นลิซาดอนที่มันหายากๆนะครับมันจะมีมูลค่าสูงมากนะครับเพราะว่าใครๆก็อยากจะได้กันนะครับการ์ดลิซาดอน V แบบ SR นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ไปนะครับเก็บให้ดีที่สุดนะครับรักษามันเอาไว้ให้อยู่ในสภาพดีที่สุดครับในอนาคตนะครับก็เพื่อนๆนะครับก็จะได้มีการ์ดที่มีมูลค่าสูงๆนะครับมีความ rare จัดๆหายากๆไว้ในครอบครองกันเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะได้เจ้า ลิซาดอน V แบบ SR นี้ไปครองนะครับเพื่อนๆก็จะต้องเข้ามาร่วมกับกิจกรรม Remote GYMBattle ศึกแย่งชิงลิซาดอนครั้งนี้นะครับเอาล่ะพี่กวินจะไปพูดถึง วิธีการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวจะพูดแบบว่าสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็อยากจะมาลุ้นการ์ด ลิซาดอน V แบบ SR ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ากิจกรรมนี้ เราไม่จำเป็นจะต้องชนะเป็นอันดับหนึ่งนะครับไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาร่วมแข่งขันได้อันดับสูงๆถึงจะได้ลุ้น ลิซาดอน V แบบ SR นะครับขอแค่มาเข้าร่วมก็มีโอกาสที่จะได้รับ ลิซาดอน V แบบ SR แล้วเพราะว่าการแจก ลิซาดอน V แบบ SR นั้นเป็นการสุ่มให้นะครับใครที่มาเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับสามารถที่จะได้รับทั้งนั้นเลยนะครับก่อนอื่นนะครับพี่กวินจะไปพูดถึงวิธีการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะต้องไปซื้อ booster pack นะครับจำนวนอย่างน้อย6แพ็คนะครับประมาณนี้นะครับ6ซองนะครับ ชุดไหนก็ได้นะครับจากร้านค้าที่ร่วมรายการหรือว่าร้านนายอินนะครับแล้วก็นำใบเสร็จนะครับใบเสร็จแบบนี้นะครับที่เราซื้อ การ์ด6ซองนี้มานะครับไปสมัครนะครับที่ลิงก์รับสมัครในเพจ Link Trading Post นะครับโดย1ใบเสร็จนะครับจะมีอายุ การใช้งานคือ 1 สัปดาห์นะครับ นั่นก็คือ สามารถที่จะนำไปสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ สมมุติว่าซื้อมาวันที่ 15 นะครับ ใบเสร็จนี้นะครับสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 22 นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าสมัครไปแล้วคนเต็มก่อนนะครับ ยังไม่ได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ในระยะเวลา 7 วันตั้งแต่วันที่ซื้อนะครับ เรายังสามารถใช้ใบเสร็จนี้นะครับ เข้าไปสมัครนะครับ จนกว่าที่เราจะได้สิทธิ์นะครับ ภายในระยะเวลา 7 วันนะครับ ถ้าหากว่าซื้อวันที่ 15 นะครับ วันที่ 22 ถ้าหากว่าเรายังสมัครไม่ทันอยู่นะครับ ใบเสร็จนั้นจะหมดอายุในวันที่ 22 นั่นเองนะครับ โดยในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเปิดรับสมัคร 2 รอบนะครับ ที่เพจ Link Trading Post นะครับ พี่กวินเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปดูแบบละเอียดละเอียดกันนะครับ จะได้รู้ว่าการรับสมัครนะครับกฎกติกาเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับกติกาแล้วก็รูปแบบการแข่งขันนะครับ กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกวันอังคารถึงวันเสาร์ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน พศ 2564 ปีนี้นั่นเองนะครับ ถึงวันที่ 14 สิงหาคม พศ 2564 นะครับ ใน 1 วันเนี่ยจะมีการจัดการแข่งขัน 2 รอบนะครับ 18 นาฬิกาแล้วก็ 20 นาฬิกานะครับ แข่งกันในกฎของ Standard Regulation นะครับ ซึ่ง รายละเอียดปลีกย่อยลึกๆทั้งหมดเนี่ยนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่ลิงก์ที่พี่กวินได้แปะเอาไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไปรู้เลยไปดูกันเลยครับว่ารายละเอียดลึกๆเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับเอาล่ะตอนนี้เราก็รู้เรื่องของการรับสมัครไปแล้วนะครับกติกาการแข่งขันไปแล้วเรามาพูดถึงของรางวัลกันดีกว่านะครับแน่นอนครับนอกจาก ลิซาดอน V แบบ SR แล้วยังมีการ์ด promo แบบอื่นๆนะครับที่จะนำมาแจกในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับเราไปดูการ์ด promo ทั้งหมดกันเลยครับนี่ฮะ การ์ด promo ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการ์ดที่จะนำมาแจกในกิจกรรม Remote GYMBattle ศึกแย่งชิงลิซาดอนนะครับ โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับผู้แข่งขันนะครับจะต้องเล่นแบบ Switch Round ครบ 3 รอบเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลนะครับและสำหรับ ลิซาดอน V ลิซาดอน V จะสุ่มแจกนะครับให้กับคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องได้ลำดับสูงๆนะครับไม่ต้องชนะเยอะๆนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เจ้า ลิซาดอน V แบบ SR อยู่แล้วนะครับ โดยผู้แข่งขันทุกคนนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับมีสิทธิ์ได้รับรางวัลพิเศษ ลิซาดอน V แบบ SR จากการสุ่มนะครับโดยจะแจก 1 ใบต่อ 1 กลุ่มนะครับหลังจากจบการแข่งขันในรอบนั้นๆนั่นหมายความว่าขอแค่เพื่อนๆนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจ้า ลิซาดอน V แบบ SR แล้วนะครับแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับแล้วทำคะแนนได้ดีนะครับชนะเยอะอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะครับยังมีโอกาสได้รับการ์ด promo หลายใบด้วยนะครับผู้ชนะลำดับที่ 1 ได้ 6 ใบลำดับที่ 2 ได้ 4 ใบนะครับลำดับที่ 3 และ 4 ได้ 3 ใบนะครับที่ 5 ที่ 6 ได้ 2 ใบนะครับแล้วก็ที่ 7 ที่ 8 จะได้ 1 ใบนะครับเห็นไหมว่าการเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับนอกจากจะได้ลุ้น ลิซาดอน V แบบ SR แล้วยังมีการ์ด promo สวยๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับให้พวกเราได้ลุ้นกันนะครับเอาละครับและนี่ก็คือ กิจกรรม Remote GYMBattle ศึกแย่งชิงลิซาดอนนะครับ นอกจากลิซาดอนแล้วก็ยังมีอย่างอื่นมาให้เราได้ลุ้นกันนะครับ ให้เราได้ร่วมสนุกกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับจัดไปเต็มๆเลยครับ 2 เดือนก็พี่กวินก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็เก็บสะสมนะครับการ์ดสวยๆการ์ด promo เหล่านี้นะครับที่หาไม่ได้จากที่ไหนนะครับเอาไว้เป็นคอลเลกชันส่วนตัวที่สุดแสนจะพิเศษกันนะครับเอาละครับตอนนี้ก็คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะสนใจแล้วก็จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับแล้วถ้าหากว่าได้การ์ดอะไรอย่าลืมเอามาอวดกันบ้างนะครับวันนี้พี่กวินก็ต้องขอจากทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับกับ Remote GYMBattle ศึกแย่งชิงลิซาดอนครับสวัสดีครับ